ผู้ตรวจการกู้เชิญนั่งพักก่อน รอซื่ออี้เหนียงจือสักครู่
ขอบคุณมาก มู่หนานอย่าจะไปเรื่อย
คุณชายดูผงชาตินี่ดิ มันของฮวาหลงเลย กลิ่นก็ยังเหมือนด้วย
ผู้ตรวจการกู้
เอาเก็บเอาเก็บ
<laughs> กำลังดูผงชาติเหรอ
กู้จิ่วซือผู้ตรวจการน้ำหยงโจวคารวะซื่ออุ้ยเหนียงจือ
<laughs> นี่เป็นสินค้าชุดใหม่ล่าสุดของเรือนสื่อวี่ ย่ำหิมะส่อหาดอกเหมย
เป็นชื่อที่หรูหราแปลกใหม่มาก
ข้าอยากให้ชื่อของมันหรูหราแปลกใหม่ไม่เอาธรรมดาเกินคลุมเครือก็ไม่เอาต้องติดหูจนได้ยินครั้งเดียวก็จำได้พอคนใช้ผงชาติก็จะนึกถึงร้านของข้าอย่างนั้นแหละ
ผู้ตรวจการกู้กังวลเพราะขาดเงินอีกแล้วใช่หรือไม่
ข้าน้อยมาเยี่ยมครั้งแรก ควรนำของขวัญมาขอบคุณแท้ๆแต่ตอนนี้
ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าให้ฝ่ายบัญชีเตรียมเงิน100,000ตำลึงให้แล้ว
ขอบคุณฮูหยินข้าน้อยไม่มีอะไรตอบแทน
ผู้ตรวจการกู้พูดอะไรกันเงยหน้าขึ้นเถอะการสร้างเขื่อนจะมีประโยชน์ต่อบ้านเมืองและราษฎรบริจาคเงินทั้งหมดก็ยังได้ไม่ต้องพูดถึง100,000ตำลึง ผู้ตรวจการกู้กำลังคิดอะไรอยู่
คำพูดแบบนี้ แต่ก่อนข้าน้อย เคยได้ยินใครคนหนึ่งพูดเอาไว้ แต่นางตายไปแล้ว ข้าแค่นึกถึง
ซือวี่เหนียงจือ เขาไปแล้ว ทำไมเหนียงจือ ถึงไม่ออกไปพบเขาเอง เขาต้องคิดถึงท่านทุกวันทุกคืนแน่
3 ปีมานี้ ข้าเองก็คิดถึงเขาทุกวันทุกคืน แต่ข้าต้องรอ ให้การสร้างเขื่อนเสร็จสิ้นใต้ล่าได้รู้กันทั่ว เมื่อเขาประสบความสำเร็จ ได้รับเกียรติที่ควร เราถึงจะ สร้างเขื่อนเสร็จแล้วเหรอ จริงเหรอ
จริงเจ้าค่ะเพิ่งได้ข่าวเมื่อกี้นี้เอง
เขาทำได้แล้วเขาทำได้แล้วจริงๆ การสร้างเขื่อนเป็นงานชิ้นใหญ่ส่งผลดีมากมายจากนี้ไป ชาวบ้านจะเคารพรักเขา ใครก็ว่าร้ายเขาไม่ได้อีก
ไงเหนียงจือถึงได้ภูมิใจกว่าตัวผู้ตรวจการกู้ล่ะเจ้าคะ
มีเรื่องหนึ่งที่หลายปีนี้ข้าไม่เคยบอกพวกเจ้า กู้จิ่วซือ เป็นสามีข้า ข้าย่อมต้องภูมิใจ
ฮะ
ยังมีอีกเรื่อง ชื่อจริงของข้า คือหลิวอี้หรูจากนี้ไป เรียกข้าว่าเท่าแก่หลิวนะ
อืม
เจ้าคือแม่ทัพใหญ่และน้องชายของเรา คำสั่งของเจ้า เราจะทำตามด้วยชีวิต หากมีผลตามมา เราจะรับผิดชอบร่วมกัน
รับผิดชอบร่วมกัน
ตงตู่
ท่านโตลุงอีกแล้วข้าวปลาก็ไม่กินทิ้งไว้จนเย็นชืดพักสักหน่อยเถอะขอรับ
คดีเงินทองพระคลังซับซ้อน ตอนนี้หลักฐานแน่นอนแล้ว ในที่สุดก็เอาพวกที่ยักยอก ไปรับโทษได้แล้ว
ปิ้งโจว ปิ้งโจว ซือโจว ฝ่าบาท ห้ามให้เขาได้สืบทอดบัลลังก์ของท่านและปกครองบ้านเมืองอย่างเด็ดขาด แม้ว่าเขาจะเป็นลูกของฝ่าบาท แต่นิสัยใจคอของเขา ไม่เหมือนกับฝ่าบาทเลย
เหลวไหล เขาเป็นลูกชายของข้าไม่เหมือนข้าแล้วจะเหมือนใคร ยิ่งกว่านั้น มีเด็กคนไหนบ้างที่ไม่เคยทำผิดเหตุใดเจ้าถึงไม่ยอมปล่อยวางความผิดของเขาสักทีฮะ
ฝ่าบาทบอกว่า องค์รัชทายาทเปลี่ยนไปมากแล้ว เกรงว่าความจริง จะไม่ใช่อย่างนั้น ฝ่าบาทลองดูเถอะ3 ปีมานี้องค์รัชทายาทได้ทำอะไรพูดอะไรบ้าง ในนี้ จดเอาไว้อย่างชัดเจน องค์รัชทายาทเสเพลไม่เคารพกฎระเบียบ มั่วสุมอยู่กับสตรีทั้งวันกระทำตัวไม่เหมาะกับฐานะ ด่าผู้ใต้บังคับบัญชาคบค้ากับคนไม่ดี
โจเกาหลาง เจ้าส่งคนไปตามดูเขาเหรอ
กระหม่อมเกรงว่าฝ่าบาท จะถูกความรักลูกบังตา เขาอยู่ที่โยโจ ประพฤติตนไม่เหมาะสมละทิ้งการเรียน เอาแต่เมาไม้และกลดาไม่แค่นั้นเขายังคบหากับนางโลมด้วย
โจเกาหลาง เขาคือองค์รัชทายาทเจ้าเป็นขุนนางเจ้า
กระหม่อมขอยืนกราน เพราะมันคือหน้าที่ของกระหม่อม
แต่วี่เอ๋อเขาเป็นลูกชายคนเดียวของข้า
แต่ผู้สืบทอดบัลลังก์ คืออนาคตของแผ่นดิน จะเห็นแก่ตระกูลไม่ได้ กระหม่อมสมควรตาย แต่หวังว่า ฝ่าบาทจะเลือกผู้ที่มีความสามารถ ในตระกูลฟั่น เข้ามาสืบทอด
เจ้าต้องการให้ข้า ทิ้งลูกของตัวเองแล้วแต่งตั้งลูกของคนอื่นเป็นแทนเหรอ
เสด็จพ่อ ทรงเป็นอะไรไป เมื่อวานนี้ ยังแข็งแรงอยู่เลย ยังเสวย อาหารพร้อมกับลูก
วี่เอ๋อ ทำไมเจ้าทำตัวเหมือนตอนเด็ก ตกใจกลัวทีไร ก็ร้องไห้ ไม่ต้องร้อง เกิดเป็นคน ย่อมต้องมีเกิดแก่เจ็บตาย โอรสสวรรค์ก็เป็นคน
เสด็จพ่อ มีเรื่องหนึ่งที่ลูก ละอายใจนัก จนยากที่จะข่มตา ต้องบอกให้เสด็จพ่อรับรู้
ว่ามา
เมื่อวานนี้ลูก พูดปดออกไป ช่วงเวลา3 ปีที่โยโจ ลูกดื่มสุราทุกวัน ท้อแท้สิ้นหวัง เมื่อวาน เพราะลูกห่วงอาการประชวร จึงพูดปดออกไป ลูกสำนึกผิดแล้ว เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ เสด็จพ่ออย่ากริ้ว รักษาวรกายด้วย
ดีมาก ดี ลูกเอ๋ย เจ้ายอมพูดความจริง เป็นเด็กดีมากเลย
อีกอย่าง ลูกพบสตรีนางหนึ่ง ตั้งใจจะแต่งงานด้วย
ให้พ่อดูหน้าหน่อย
ฟังเอ๋อ
หม่อมฉันถวายบังคมฝ่าบาท
เสด็จพ่อ สีเฟิ่ง เดิมเป็นนางโลม ผู้คนต้องตำหนิแน่ แต่ว่าลูก ไม่แยแสต่อเสียงคัดค้านของคน จะอยู่กับนาง
ลูกเอ๋ย แค่เจ้าชอบก็พอ ถือว่า พ่อยอมรับพวกเจ้าแล้ว ลุกขึ้นเถอะ
ฝ่าบาทอดทนไว้นะพะยะค่ะหมอหลวงตามหมอหลวงมาเร็ว ฝ่าบาท ฝ่าบาท
ท่านเหนื่อยมาหลายวันแล้ว ยังต้องมาเร่งเดินทางอีก เดี๋ยวถึงจุดพักม้าข้างหน้า เราพักสัก2 วัน ฟื้นฟูร่างกาย
พูดอะไรเนี่ย สามีเจ้าร่างกายแข็งแรงจะตาย อาการฝ่าบาททรุดลงทุกวันเรารีบไปเข้าเฝ้าเถอะข้าเป็นห่วงฝ่าบาท
หมอหลวงบอกว่าถ้าหากทรงพักฟื้นดีๆก็ยังรักษาต่อได้ ท่านอย่ากังวลไปเลย
ข้ามีคำพูดมากมายอยากพูดกับฝ่าบาท มู่หนานเร็วอีกหน่อย
รบย่อย่อ เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย ฝ่าบาทต้องถนอมพระวรกาย หากยังกลัดกลุ้มเช่นนี้อาการจะยิ่งหนักขึ้นนะสิ
ในพระทัยฝ่าบาทมีเรื่องเยอะแยะไปหมดแต่ข้างกายไม่มีใครให้พูดคุยจะไม่ให้กลัดกลุ้มได้ยังไง เฮ้ยท่านไปเถอะ
ขอรับ
กราบทูลฝ่าบาทนอกเมืองส่งข่าวมาว่าองค์รัชทายาท
พูดให้มันเบาๆหน่อยฝ่าบาทบรรทมอยู่ไปรอข้างนอกไป
รัชทายาทกลับมาเหรอ
กราบทูลฝ่าบาทพะยะค่ะรถม้าของรัชทายาทถึงนอกเมืองแล้วพบค่ำวันนี้ก็ถึงวังแล้วพะยะค่ะ
ดี ดีมาก นี่หวังหง
พะยะค่ะ
เจ้ารีบไป กำชับห้องเครื่อง บอกให้พวกเขาทำอาหารที่วี่เอ๋อชอบกิน เนื้อแกะย่าง น้ำแกงปลา แล้วก็ของโปรดวี่เอ๋อ ขนมหยกขาว ทำเยอะๆเลยนะ
พะยะค่ะกระหม่อมรับบัญชา
วี่เอ๋อกลับมาแล้ว เจ้าโตแล้ว ลูกชายข้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ระหว่างคิ้ว ก็มีความองอาจผ่าเผย เหมือนแม่ของเจ้า
คือข้าเนี่ยนะ มีหลานสาวคนหนึ่ง ยังสาวและรูปงาม ชื่นชมผู้ตรวจการกู้มานานแล้ว
ซื่อวี่เหนียงจือ ข้าน้อยแต่งงานแล้ว
แต่ฮูหยินท่านเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ3 ปีก่อนนี่ ไม่มีนางแล้ว ท่านก็จะไม่แต่งงานอีกเลยเหรอ
ชั่วชีวิตข้า ในใจมีนางคนเดียว นางเป็นฮูหยิน มาตลอด และตลอดไป ขออภัยที่ข้า ทำให้หลานท่านขุ่นเคือง ไว้ข้าค่อยมาเยี่ยมเยียนท่านใหม่
ช้าก่อน นางมีของมายืนยันกับท่าน ดูแล้วค่อยไปก็ยังไม่สาย
คู่ฟ้าประทาน
ซื่อวี่เหนียงจือ
愿我如长风渡君千里，万里尘。君行万里尘，人如初见少年人。马蹄疾，烟柳深，你回身，金沙坚韧。有多少人与你沉沦，或恋或求存？
有多少人与浮名为困？
我只愿你
天配一生，
也叹道一声。
归人是少年。